สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกมเกียร์นะครับ Perfect Quake นะครับผมโอเคเรามาลุยกันเลยดีกว่า อ๋อสวัสดีว้า เราชอบเล่นเกมไหม ถ้าอยากเล่นเกมกับเจ้า กดปิดทีวีเพื่อจะไปในด่านต่อไป โอเคฮะ อ่ามีอันนี้มาหัวเราะกดแม่งกดแม่งกดไปแม่งเลยโอ้ยผ่านด้วยป่ะเนี่ยนั่นไงผ่านจริงด้วย อืมเอายาสีอะไรดีล่ะหึอ๋ออ่านี่น่าจะเป็นเรื่องของ The Matrix นะฮะก็เรื่องนี้ค่อนข้างจะสนุกนะฮะน้องๆคนไหนไม่ได้ดูลองไปหาดูได้นะฮะ ใน The Matrix เนี่ยเขากินยาอะไรอืมจะเอายาสีอะไรดีเนี่ยเอาสีสีฟ้าดีไหมใกล้มือดีเอาสีแดงดีกว่า ตายห่าเลยนะฮะ อ่า อ่า ค่อยๆดูถ้าสีแดงตายห่านี่ สีฟ้าก็ต้องตายห่าแน่นอนนะฮะเพราะว่าในเรื่องนี้จำไม่ผิดเนี่ยเขากินสีแดงนะ งั้นต้องคลิกที่ตัวมอร์เฟียส คือคลิก อ้าว ไม่คลิกที่คิ้วคิ้วเป็นแว่นเลยนะครับผมโอเคด่านต่อไป เอาแล้วปวดฉี่ปวดฉี่เว้ยปวดฉี่เอาไงดีวะปวดฉี่เว้ย เอาเชียร์ต้นไม้แม่งเลยว่าอ้าวตายห่าเลยทีนี้ โอเค อืมห้องน้ำมันแปลกๆนะปกติสัญลักษณ์มันจะเป็น นี่ลองกดสินี่ก็เข้าไม่ได้ทำไมตัวห้องน้ำเป็นสี่เหลี่ยมอ้าว อ้าว่าแล้วที่จะได้โอ้โหแล้วมาหลอกคนแจว่าห้องน้ำผู้ชายสีชมพูเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดู เรามาดูอะไรต้องอ๋อต้องต่อท่อเหรอ มันมันง่ายไปมั้งนั่นไงเป็นแก๊สว้าเข้ามาทำไม โอเค คลิกนู่นเอามีผ้านะครับ มีผ้าผ้าในกันแก๊สได้เหรอไม่น่าได้มั้ง นะ ผ้าที่ไหนมาพันกันแก๊สได้ เมื่อกี้เราไปกดตรงหน้ามันป่ะลองกดเอาออกดิอ้าวโอ้มีเปลี่ยนผมด้วยโอ้โห อ๋อมีที่อ่าที่ดำน้ำอ๋อมีแว่นอ๋อนี่ไงนี่น่าจะได้ว้าฮ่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 า เทพไปเลยโอเคครับอ๋อโดนไม่ตูดแล้วไม่ตูดแล้วไม่ตูดแล้วไม่ไหวแล้วจ้าไม่ตูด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 แล้วว้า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 วพอตกลงมาเอาฟ้าผ่าเลยปิกาจูเลยมึง อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วมันจะยิงเราเอาไงดีวะเฮ้ยดับไฟดับไม่ได้เอาเชี่ยไม่ฉี่เลยกูเนี่ยนะ <laughs> โอเคฮะ มีวัวกระทิงนะฮะแล้วก็มีสีแดง อู้ อ้าวไม่ผ่านเหรอไม่ให้ฆ่าวัวเหรอโอเค กดด่าบอก อย่างนี้หรือเปล่า อ้าว เอาละทีนี้ผ่านไงเนี่ย ดูดีๆฮะเราต้องกดตรงไหนกดที่อ๋อวัวมีซิปด้วย นั่นไงเปิดมาเป็นคนโอเคผ่านแล้วครับ อ๋อวันนี้ข้าเคยพ่อมดแห่งแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นช้างจะเสกเจ้าเป็นหมูแล้วเขาจะเสกเจ้าเป็นคนอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาจะเสกเจ้าเป็นช้างแล้วก็จะเสกเจ้าเป็นหนู แล้วเขาจะเสกเขาอีกครั้งหนึ่งกดอะไรครับ เอาไปกดโดนไม้กระทาเอาผ่านแล้วเหรอเฮ้ยทำไมมันง่ายจัง เสกเป็นหนอน โอเคฮะเฮ้ยอะไรเดี๋ยวตีข้างหลังเอ้ยระวัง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  ระวังธงนี่เป็นสีเขียวเหรอรถเป็นสีแดงงั้นแสดงว่าให้จอดรถที่สีเขียวแน่เลยนะครับถ้าจะถ้า ถ้าเดาไม่ผิดนะ นั่นไง โอเคฮะอันนี้ กดที่ไฟ ต้องกดที่คนเราเหรอเอาที่ไฟมันจะช็อตเราเปล่าเนี่ย เดินดิเดินเดินเดินใกล้ๆเผื่อต้องได้ซ่อมเลยเปล่าอ้าว โอ้โถ ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเดินเรื่อยๆเหรอเดินสุดจอเปล่า อ้าวผ่านละง่ายมาก คลิกที่ เอ่อตัวนี้สิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ้าวไม่ผ่าน อ๋อนอนกดตัวหนังสือแม่งเลยสิบครั้งอะ นั่นไงผ่านโหแม่งเกือบไป ห้าสิบห้าสิบโทรศัพท์ กดไม้กดหินนี่จะตายไหมเนี่ย ห้าสิบห้าสิบเหรอ โอ้เฮ้ยมีกด stop ด้วยอ้าวกด stop ก็ตายเหรอ งั้นกดหินถึงก็ต้องตายแน่นอนกดหินนี่เอาอืมตาย เอาไงดีกด อ้าวอ๋อกดเบิร์ดเป็นวิน โอ้ คนเรา แหมมาเลยครับเอาลูกกวาดไปให้นะครับผม เอาโอ้โอ้ย ฝีมือแย่แย่เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวทำไมอ่ะอ๋อ นี่แกมันมีช่องที่ผ่านเอาไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง ไม่ได้กินพี่หรอก นี่ไงอ่ะโถ่เอ้ย มาครับ โง่ว่านลองหลบก้อนสีดำๆนะครับ ชุบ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 มัว เฮ้ยเชี่ยเรามีปืนยิงยิงเฮ้ยยิงอะไรเนี่ย ตายเลยเอาไงวะ เอามาเอามาเอามา ว้าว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  สงสัยต้องยิงกันบนนะครับ อันล่างไม่ได้ยิงกันบน ทำไมยิงไม่ได้เนี่ยอ้าวเฮ้ย โอ้ยกดผ่านซะงั้น อืมโอ้ยเฮ้ยหินมาหินมาแล้ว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 โอ้ เอาแล้วให้ไม่ให้กดเลยเนี่ย ทำไมดิ อ๋อ แบบนี้ไม่น่าใช่นี่น่าจะตาย นั่นไงตายจริงๆด้วย แสดงว่าต้องกดหินอย่างเดียว นี่มามามาไม่ไม่ได้กินข้าวหรอกไอ้น้อง มาให้คลิกที่ร้อยครั้งเลยเหรอ ไปหาแล้วร้อยครั้งเลยเหรอโอ้มือนี่เป็นตะคริวเลยนะ นี่คือหลอกหลอกใช่ไหมให้หลอกให้กดด้วยเนี่ย ให้เมื่อยมือเล่นหรือเปล่า เอาละครับเจ็ดสามเดี๋ยวเมื่อยมือพักก่อน หกห้าสี่สามสองอ้า อ้าววันร้ายย้ำสักทีหนึ่งนี่ ไปยาวไป เอาเฮ้ย เฮ้ยกินกินให้หมดกินให้หมดอ่ะกินเหล้าตายเหรออ่ะกินนี่ก็ตาย อ่ะกินอะไรก็ตายอ่ะคนนี้อ่ะ อ่ะคนนี้ก็ตายอ่ะแสดงว่าคนนี้ อ้าวเฮ้ยตายหมดแล้วเอาไงอะทีเนี้ย เออจะตายแล้ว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  คลิกที่อาวุธได้ไหมคลิกที่อาวุธได้ไหม คลิกที่อาวุธได้ไหมคลิกที่อาวุธได้ไหม คลิกที่อาวุธได้ไหม คลิกเฮ้ยลูกอะไรเนี่ยโอ้ยตรงนี้ต้องกดได้แน่เลย อ่าแสดงว่าต้องกดตรงนั้นแน่เลยครับเมื่อกี้เห็นเป็นลูกอะไร ลูกหินอะไรสักอย่างน่าจะเป็นแบบที่หยุดสวิตช์หรือเปล่านี่เรากดรัวๆเลยเดี๋ยวเผื่อมันมาจะได้ไม่ตาย มามามาใช่ไหมใช่ไหมนั่นไงว้าวไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้อง หาหน้าสิบอันโอเค อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ หมดแล้วเหรอเฮ้ยอีกอันหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า อ้าวเฮ้ยอีกอันอยู่ไหนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เฮ้ยหน้ามันไม่ยิ้มแล้วอ่ะมีแค่เนี้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เฮ้ยเก้าอยู่ กดสักอัน อ้าวไปซ่อนอยู่ในนั้นโอ้แล้วก็กดงงตั้งนานให้กดกระโดด อ้าวอ๋อกดข้ามโอเคได้ได้ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าปุ๊บอ้าวเวยเนยเอาใหม่ใหม่ใหม่ ชวบ ทุกอ้าวโอเค เอาใหม่ใหม่ใหม่ มาแล้วครับกระโดดกระโดดแบบดิจิตอล กระโดดแบบดิจิตอล กระโดดแบบดิจิตอล เว้ยเอ้ยห้ามกระโดดห้ามกระโดดกระโดดแบบดิอ้าวไม่ทันกระโดดเลยเอาใหม่เอาใหม่ กระโดดแบบดิจิตอล กระโดดแบบดิจิมอนอ่านี่อันนี้ไม่ก็ต้องกระโดดนี่ไม่ต้องกระโดด อ่าเฮ้าโถเอ้ยผ่านไปฮะ เรียบร้อย next level โอเคฮะ อ๋อให้กดตามสีตึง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 อ๋อเวนตายเลยเอาใหม่ อ้าว โอเค เมื่อกี้งงๆนะ ลองกดมั่วๆดูนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเกมหมดแล้วนะ ก็โอเคทำกดอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย หมดยัง อ่า เหมือนเราจะให้เขาเล่นต่อนะ โอเคฮะ part นี้ก็คงหมดแค่นี้แล้วนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับผม อ้าวเฮ้ย ไม่อยากเล่นเกมหนีไปเลย ไม่เล่นแล้วจ้ายอมแพ้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย